35,000ว่าติแม่ลูกนี่ โอ้แต่ลูกดีอยู่เด้ให้ลูกดีงาม
ให้ลูกงามเบิ่งได้เป็นเลย
คลอดเองพร้อม
เออ
บ่มีบ่ได้ซอยบ่ได้หยังเลย ไปเห็นแล่นน้ำแม่แล้วแม่นบ่
แลนะแม่กินกินเลย
น้องงัวก็บ่ได้เห็นนำ
ได้เห็นนะ ตัวนั้น
โอ้แสดงว่าคลอดลูกดีคลอดลูกง่าย
ก็ออกแล้วนะลูกกินนั่นน่ะ
ตัวใดครับ
นั่นเด้แม่สาวน่ะ
อ๋อแม่สาวนั่นก็ลูกตัวนี้บ่ครับ
เออลูกตัวนี้แหละ
โอ้ลูกมันเบิ่งลูกมันนี่ให้ลูกงามเด้นี่แม่นี่ไหมน่าเก็บอยู่เด้นี่
ตัวน้องได้ปีนึงพอดีได้เห็นน้อง
เออ
นั่นก็น้องมันนั่นน่ะ ตัวข้างกันนั่นน่ะ นั่นน่ะตัวนั้นน่ะแม่สาวน้อยน่ะกับน้อง
อ๋อ ถ้าได้35,000บ่ขายนี่บ่ได้เด้ เออว่าแล้วเด้35,000แม่เอาลองเบิ่งดูนี่ลูกบีบมาสเตอร์ โอ้ลูกให้ลูกดีนะครับนี่
นี่แม่นี่แม่
เนี่ย ลูกคลอดได้7 มื้อแล้ว คลอดเอง
ทำไม่ดีครับ
แข้งขาใหญ่
ลูกบีบบีบ
ลูกบีบมาสเตอร์
ลูกบีบแท้
นี่ลูกเขาทั้งนั้นเลยให้ลูกงาม แม่แข็งแรงอีกต่างหาก
แม่แข็งแรงบ่มีหยังแต่น้อยก็ขึ้นกันเลย
พวกนี้นะ คลอดลูกแล้วยังป่านเบิ่งงัวท้องคือเก่าอยู่ไหม เต้านมสมบูรณ์โอ้ งัวตัวนี้
ให้ลูกกินนมดี
ครับให้ลูกกินนมดีบ่ถีบบ่หยังเลย คือบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลย
บ่แหละ
เออปล่อยเลยกินเองเลย
คุ้มได้หยังกินธรรมดาธรรมชาติของมันเลย
ครับ อืม
คุ้นอยู่ว่ะ
ถ้ามักงัวดำเพิ่นก็มีเด้อครับนี่งัวดำ
มาก็ดำก็มี
นี่ ลูกบีบมาสเตอร์โอ้ผมมักอยู่ลูกบีบมาสเตอร์
เบื้องหลังเป็นแป้นแล้ว
ครับกระดูกไง โค้งกระดูกไงกระดูกไงอยู่ดิ
พอเดือนนี่
อืม
พอได้พอเดือน
เดือนนึงนี่พิษตาเลยล่ะถ้าเบิ่งเด้อครับนี่ซื้อช่วงนี้ครับหนาซื้อมันถืกเนาะจักหน่อยนี่ราคามันขึ้นนี่
เขาว่าเตี้ยงแล้วนายห้อยว่าเตี้ยงแล้วมันก็ซิบไปน่ะ
ครับ
หัวขึ้นแล้ว
บัดขึ้นแล้วสิมาหาไรซื้อกันเด้บัดนี้เนาะ
งามละคอก
ตอนถืกบ่พากันซื้อ
ขายซะกัน
เออ
เป็นตัวไรดิ
ครับ
พอไปหาบ่ได้อีกเด้อขายแล้วบ่ได้ดอก
บ่ได้เด้บัดนี้
จ้างก็บ่ได้
ครับ
ห้อยบ้านหนองแสงมาไทยซะ
ย่ามถืกว่าพากันซื้อมาซื้อตอนแพง
แม่น ต้องเขาเลี้ยงนี่เขาซื้อตอนถึง
แหม่ซื้อตอนถืกมันถืกแล้ว
ตอนถึงก็เมื่อคืนมาแล้ว
ครับ
40,000 กว่าบาทนี่ก็ขายได้เลยกำไรป้อมแล้วนะ
ครับ
เขาจะเอาลูกไว้เอาแม่นไปก็ได้
แม่น
มันขายซื้อไปแล้วเอาลูกไว้ให้พันต่อไปนั่นแหละ
แต่สมัย4-5 ปีที่แล้วเกือบแสนนี่เนาะแม่ลูกนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่ลูกเนี่ย
โอ้ยแม่ลูกแสนกว่าผมก็ซื้อมาแล้วแม่พ่อ
แม่น
ย้อนนะ
แม่นอยู่
แม่ลูก130,000เนาะผมซื้อมาสองคู่นั่นนะ
โอ้
ย้อนนะ
เดี๋ยวนี้เครื่องต่อเครื่องเลย
โอ้ย20,000 กว่า29,000 เลี้ยงไปแล้วมักเนาะ
แม่นมากมัน
ครับ 35,000ได้การละแม่นี่เอาลองเบิ่ง
กินยาดีมันบ่เป็นตาข้านดอกเลี้ยงง่าย
จะเบิ่งแล้วให้ลูกดีให้ลูกงามอยู่พุ่นน่ะ
ให้ลูกงามสุดโตเบิ่งลูกเป็นประหยัดมัน
เบิ่งเอื้อยมันพุ่นน่ะ
เบิ่งเอ้มันน่ะ อันนั้นก็ ติดตัวนี้เพราะนั่นน่ะได้ปีนึงเนี่ยได้ลูกน้องห่วมปีแล้วลูกแล้วลูกก็ไป
ซ้ำปีละโตเนาะพ่อเนาะ
ทั้งปีแล้วโต
นี่เดี๋ยวก็ทับอีกแล้วนี่ 2เดือนนี่รู้เรื่องแล้วนี่2 เดือนนี่ครับ
เดี๋ยวก็ทับอีกแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอีก คืนนี้ก็จะเอา นี่แหละ เอาพวกนี้ละเอาพันเนี่ยนี่ละใช่ไหมนะ
ครับ
บ่มักหูยาวบ่มันมัวคงมันก็เลี้ยงยาก
โอ้เลี้ยงยากพ่อเลี้ยงยาก
เลี้ยงยากเลี้ยงยากหญ้าก็บ่กินเบิดอยู่น่ะ เบิดอยู่ปัญญังน่ะ
เลือกกินเนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงกิน
ย่างเหยียบไปตัวเดียวตัวเดียน
ว้ายอันนี้กินเบิดว่าแต่เกี่ยวมาให้
อันนี้กินเบิด แม่น
<laughs>